Welcome to Thailand
บริษัทปตท น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ให้เกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ แปด ในฐานะองค์กรต้นแบบที่ได้มีการส่งเสริมและสร้างธรรมอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมของผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนทั้งมวลในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่และบริการต่างๆภายในสถานีบริการน้ำมันภายใต้แบรนด์ พี ที ที Station เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยในงานปีนี้บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ได้ขึ้นรับรางวัลเกียรติยศ Friendly Design Award สองพันยี่สิบสี่ ประเภทองค์กรนวัตกรรมส่งเสริมอารยสถาปัตย์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและผู้นำองค์กรชื่อดังต่างๆมากมายที่ได้มาร่วมกันเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยาน โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล Friendly Design Awards ประจำปีนี้ครับ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทาง โอ อาร์ เราได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะครับได้เข้ามาร่วมโครงการนะครับช่วยเหลือสังคมชุมชนนะครับถ้าตามวัตถุประสงค์ของ โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ เราวางเป้าหมายให้ พี ที ที Station เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานีบริการน้ำมันแต่ว่าให้ชุมชนสังคมนะครับเข้าถึงได้นะครับเรียกว่าเป็นสถานีเติมเต็มความสุขให้ชุมชนสังคมเนี่ยที่อยู่รอบข้างนะครับเข้ามาใช้บริการได้ผ่านการออกแบบเป็นแนวคิด Friendly Design นะครับเวลารถที่เข้ามาใช้บริการลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยสามารถเข้ามาจอดในบริเวณสถานีบริการน้ำมันเนี่ยตั้งแต่ที่จอดรถมีป้ายมีห้องน้ำนะครับที่รองรับ Friendly Design เข้าถึงตั้งแต่คนพิการนะครับแล้วก็คนชราคนท้องนะครับแล้วก็เด็กแล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใช้ได้โดยสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ
ขอขอบคุณ พี ที ที Station เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ฟอร์ ออล เพื่อคนทั้งมวลครับ